บอลวันอังคารครับจัดทีเด็ดคัดเน้นๆหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ครับดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวเลยครับอย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปนะครับมาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญนะครับและขอฝากช่องทางดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยที่ Live Sport เก้าหนึ่งหนึ่งและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในการติดตามรับข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลสามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ วันนี้นั้นเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกมโคปาอิตาเลียคัพนะครับในคู่ของลาเดอาอตาลันตาเปิดบ้านพบกับรอสโซบูโบโลญญาครับอตาลันตานี่เป็นทีมอันดับที่สามของตารางคะแนนเซเรียอานะครับแข่งมา ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ สี่ มี สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ ยี่สิบสาม ลูกนะครับผลงานล่าสุดเองเสมอกับโตริโนมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองในเกมเซเรียอาอิตาลีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางจานเปียโรกัสเปรินีกุนซือของอตาลันตาเองจะไม่มีผู้เล่นสองคนก็คือโอดิลอนคอซูนูกับจอโจสกาวินีนะครับที่ยังคงมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ส่วนอเดโมล่าลุกแมนต้องรอทดสอบความฟิตอีกครั้งหนึ่งส่วนการจัดทัพวันนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมอีกครั้งนะครับ สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของอตาลันตาเองวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นรุยปาทิซิโอครับกองหลังสามคนเนี่ยก็มีทางเบรัตชิมซิตี้อีซักไฮและราฟาเอลโตลอยครับด้านกลางมีราอูลเบลาโนวามอร์เทนเดรูนแอเดซอนและมาเตโอรุเจลี่นะครับส่วนคู่ตัวรุกนั้นใช้เป็นชาลส์เดเคตลากับทางลาซาซามาซิชส่วนหน้าตัวเป้าเป็นมาเตโอเรเตกีครับ ส่วนความพร้อมของทางทีมเยือนในวันนี้ครับโบโลญญาเองเป็นอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับเล่นมา ยี่สิบสอง นัดครับชนะ เก้า เสมอ สิบ แล้วก็แพ้ไป สาม มี สามสิบเจ็ด คะแนนประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ แปด ลูกนะครับผลงานล่าสุดเองเอาชนะโคโมมาได้ในบ้านนะครับเกมเซเรียอาอิตาลี สองประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมวันนี้วิเซนโซอิตาลีโนเทรนเนอร์ทีมเมืองพาสต้าเนี่ยเกมนี้จะไม่มีทางริคาโดโอโซลินีนะครับกับทางลูอิสเฟอร์กูสันที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่นะครับส่วนผู้เล่นที่เหลือนั้นพร้อมลงสู่สนามในเกมวันนี้ได้ทั้งหมดครับสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตามการคาดการณ์ของทีมโบโลญญาเองวันนี้เองจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นเฟเดริโก ราวาเกเลียนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆครับในตำแหน่งกองหลังเองก็มีทางเอมิลโฮม จอห์นลูคูมี่ แซมบูคูมาและชาลาลัมบอสไลโกยานิสครับด้านกลางครับมีเรโมฟอยเลอร์กับโตมาโซโปเบกานะครับสามตัวรุกนั้นใช้เป็นดานเอนดอยแยนออสการ์ดและเบนฮาโดมินเกสส่วนหน้าตัวเป้าเป็นซานเตียโกกาสโตร คู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามจีวิสเตเดียมนะครับเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขานั้นยึดสถิติไม่แพ้ใครมาสี่นัดซ้อนครับแต่ว่าผลงานสองนัดหลังสุดเองดันจบลงด้วยผลเสมอกันทั้งสองนัดเลยนะครับส่วนผลงานเฝ้าบ้านในลีกปีนี้ครับชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สองยิงได้ยี่สิบเก้าเสียไปสิบหกลูกนะครับ ส่วนทางแขกผู้มาเยือนในวันนี้ครับยึดสถิติไร้พ่ายมาเจ็ดนัดซ้อนรวมทุกรายการครับชนะสามเสมอสี่ส่วนผลงานนอกบ้านในลีกปีนี้ครับชนะสี่เสมอห้าแพ้สองยิงได้สิบแปดแล้วก็เสียไปสิบแปดเหมือนกันครับมองจากมุมมองวันนี้แล้วนะครับขออนุญาตครับกัดฟันเชียร์ทางทีมเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาดีกว่านะครับความมั่นใจในวันนี้ครับระดับสี่ดาวครับเป็นทางเนราซูรี่ครับหรือว่าอตาลันตานะฮะไล่อัดในรังได้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและขอฝากช่องทางในการดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ Live Sport เก้าหนึ่งหนึ่ง และสำหรับท่านใดที่สนใจติดตามรับข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้ครับสามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ